นักกีฬายกน้ำหนักโรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครสวรรค์คว้าเพิ่มสี่เหรียญเงินการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักยุวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษดังนี้ นายปกป้องเกตบางลายทำการแข่งขันรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมยุวชนชายได้ สอง เหรียญเงินจากท่าสแนชยกได้ แปดสิบสาม กิโลกรัม และผลคะแนนรวมสถิติโททัล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม เด็กหญิงนิพารัตน์คล้ายประยูนทำการแข่งขันรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมยุวชนหญิงได้ หนึ่ง เหรียญเงินจากท่าคลีนแอนด์เจิร์กยกได้ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม เด็กหญิงปวิชยดาสุภาวงศ์ทำการแข่งขันรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมยุวชนหญิงได้ หนึ่ง เหรียญเงินจากท่าคลีนแอนด์เจิร์กยกได้ หกสิบหก กิโลกรัม